วันนี้เนี่ยครูฌานอยากจะมาแชร์ Improvise ในดนตรีคลาสสิก สวัสดีครับครูฌานนะครับผมนี่ก็จะเป็นคลิปแรกของครูฌานเลยนะครับขอแนะนำตัวสักนิดหนึ่งละกันครูฌานจบปริญญาตรีจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลในสาขาเอกเปียโนคลาสสิกละกันแล้วก็ตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาโทอยู่ที่สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาครับวันนี้เนี่ยครูฌานอยากจะมาแชร์ในหัวข้อ Improvise ในดนตรีคลาสสิก Improvise คืออะไร Improvise คือการที่เราด้นสดก็คือบรรเลงบทเพลงขึ้นมาแบบณขณะนั้นเลย โดยไม่ได้มีการเตรียมตัวมาก่อนนะครับผมเมื่อพูดถึง Improvise ทุกคนก็จะนึกถึงดนตรีแจ๊สใช่ไหมครับ เพราะว่าแจ๊สเนี่ยใช้ทักษะการ Improvise เป็นหลักเลย แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าในดนตรีคลาสสิกเนี่ยก็มีการ Improvise เหมือนกันนะ แล้วก็เคยบูมมากๆด้วยในสมัยก่อนนะครับโอเคมาดูกัน สามารถเห็นได้จากตำราอย่างเช่น Essay on the True Art of Playing Keyboard Instrument โดย Carl Philipp Emanuel Bach ที่เป็นลูกของโยฮันเซบาสเตียนบาคนะครับ The Art of Playing Flute โดย Quantz แล้วก็ The Art of the Violin โดย Leopold Mozart ในตำราเหล่านี้เนี่ยก็จะมีบทที่กล่าวถึงการด้นสดด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีตำราของคาเชอร์นี่เป็นลูกศิษย์ของเบโธเฟนเนาะแล้วก็เป็นอาจารย์ของฟรานซ์ลิสเชอร์เนี่ยได้เขียนตำราที่ชื่อว่า A Systematic Introduction to Improvisation on Pianoforte Opus สองร้อย ก็เป็นตำราที่เกี่ยวกับการ improvisation โดยเฉพาะเลย ก็เห็นได้ว่าในดนตรีคลาสสิกมีการด้นสดนะ นอกจากนี้เนี่ยยังเห็นได้จากคีตกวีมากมาย อย่างบาร์กเนี่ยบาร์กที่เรารู้จักทุกคนที่เรียนดนตรีก็ต้องเล่นเพลงของบาร์กเนาะบาร์กเนี่ยเขาสามารถทำการด้นสด fugue ได้ออกมาอย่างง่ายดายเลย เห็นได้แล้วว่าดนตรีคลาสสิกเนี่ยใช้การด้นสดเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าแล้วทำไมในปัจจุบันมันไม่มีแล้วล่ะ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีที่พัฒนามากขึ้นเนาะมันก็เอื้ออำนวยต่อการจดบันทึกโน้ตมากขึ้น คนก็จะเริ่มบรรเลงตามโน้ตมากขึ้นนะครับก็ด้วยความที่ทักษะด้นสดเป็นศิลปะที่แบบต้องบอกเลยว่าเป็นทักษะขั้นสูงนะพอมีการบันทึกโน้ตเนี่ยคือคนก็จะเริ่มดูโน้ตง่ายกว่าอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็เริ่มมีเทคโนโลยีของการบันทึกเสียง ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันแบบสร้างความเป็น perfectionist ในตัวมนุษย์ด้วยนะ พอเริ่มมีความเป็น perfectionist เนี่ยก็จะเริ่มมีการเขียนสคริปต์เพื่อที่จะแบบพูดออกมาได้อย่างเป๊ะๆการด้นสดก็ค่อยๆหายไปนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีวัฒนธรรมการเล่นดนตรีที่ค่อนข้างจริงจังมากขึ้นฮะแต่ว่าจริงๆในสมัยก่อนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีวัฒนธรรมการเล่นแบบ salon music นะครับก็คือจะเป็นการเล่นที่ค่อนข้างเป็นกันเองมากกว่า คือเป็นการเล่นในห้องโถงที่ไม่ใช่ concert hall พอมันเริ่มจริงจังมากขึ้น บทบาทของการด้นสดก็เริ่มหายไปนะครับในวันนี้นะครูฌานก็จะพูดถึงการด้นสด สาม รูปแบบในดนตรีคลาสสิกนะครับก็จะมีการเล่น prelude การเล่น ornament และการเล่น cadenza นะครับการเล่น prelude คืออะไร พอพูดถึง prelude เนี่ยทุกคนก็คงจะปิ้งขึ้นมาเลยอ่ะโชแปง prelude แล้วก็รักมานินอฟ prelude อะไรที่มัน ดังๆ พวกนี้ แต่ว่าบทบาทของ prelude ในยุคแรกๆเลยเนี่ยคือเป็นการบรรเลงบทนำนะครับเพื่อนำเข้าสู่บทเพลง แล้วก็ต้องใช้ทักษะการด้นสดด้วย แล้วก็มีจุดประสงค์เพื่อลองเครื่องดนตรีนะ แล้วก็เป็นการเตรียมตัวผู้เล่นได้มีการ warm นิ้วก่อนการแสดงอะไรอย่างนี้ อย่างครูชาเนี่ยเล่นเปียโนครูชาญก็ไม่สามารถเอาเปียโนที่ครูชาญซ้อมทุกวันไปแสดงตามที่ต่างๆได้นะก็ต้องใช้เปียโนที่เขาจัดมาให้ แล้ว touching ของแต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากันเลย ก็เป็นความท้าทายของนักเปียโนเนาะในสมัยก่อนเขาสามารถเล่น prelude แล้วเขาสามารถรู้ touching อะไรก่อนได้นะครับก็น่าเสียดายเนาะที่การเล่น prelude ในดนตรีคลาสสิกเนี่ยมันหาฟังยากอ่ะต่อไปเป็นการเล่น ornament เนาะ ornament ก็คือโน้ตประดับจริง ๆ แล้วเมื่อมีการย้อนผู้บรรเลงเนี่ยสามารถเติมเสริมเติมแต่งโน้ตประดับเข้าไปได้นะครับแต่แบบในปัจจุบันเนาะการสอบอะไรอย่างนี้แทบจะตัดการย้อนออกหมดเลย แต่จริงๆเนี่ยเวลาเราย้อนเนี่ยเราสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นตัวของตัวเองได้ น่าเสียดายที่เขาตัดการย้อนออกเนาะต่อไป cadenza cadenza คืออะไร cadenza มักจะอยู่ในคอนแชร์โตเนาะคอนแชร์โตเนี่ยก็คือการที่เล่นกับออเคสตรา <laughs> อย่างเปียโนคอนแชร์โตเป็นการเล่นเปียโนกับออเคสตรานะครับมักจะอยู่ในท่อนหนึ่งเนาะพอก่อนจะจบท่อนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการโซโล่ของ soloist นะฮะก็จริงๆในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ทักษะการ improvise กันในสมัยก่อนนะครับ cadenza เนี่ยนอกจากจะอยู่ในคอนแชร์โตแล้วก็จะมีอยู่ในเพลงโซโล่ด้วยนะครับผมอย่างพวกเปียโนโซนาต้าอะไรอย่างนี้เครื่องหมาย fermata ก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราสามารถทำการด้นสดตรงนั้นได้นะครับแบบเสริมเข้าไปได้ ในการบรรเลง cadenza ยุคปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะบรรเลงตาม cadenza ที่เขาแบบมีการจดบันทึกมาแล้วโดย composer ต่างๆนะครับอย่างเบโธเฟนเปียโนคอนแชร์โตเนี่ยเบโธเฟนเองเขาก็เขียน cadenza แต่ในความเป็นจริงแล้วในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเบโธเฟนไปแสดงเงี้ยเขาก็ไม่ได้เล่นตาม cadenza ที่เขาเขียนนะเขาก็จะด้นสดขึ้นมา ส่วน cadenza ที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ยก็มีไว้เพื่อนักเรียนของเขานะครับคนที่เรียนดนตรีบางคนเขาก็ยังไม่สามารถด้นสดได้ก็จะเขียนขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนของเขาได้เล่นได้นะครับผมก็จริงๆยังมีอีกเยอะเลยนะ พวก Fantasy Variation Toccata ใช้ทักษะการด้นสดนะครับเมื่อก่อนครูชานก็คิดว่าต้องเล่นตามโน้ตนะต้องอยู่ในกรอบอยู่ในกฎเกณฑ์ที่เขาวางมาให้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่เราสามารถสร้างสรรค์ไอเดียของตัวเองไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจแล้วก็อยากได้ข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้ ก็สามารถติดตามอ่านวิทยานิพนธ์ของครูชาญได้ ก็จะมีการอ้างอิงที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าครูชาญเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาจากไหนนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครูชาญก็อยากส่งเสริมเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตเวลามีการย้อนก็แบบเล่นอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมได้เนาะพอมีท่อน cadenza เนี่ยสร้าง cadenza ที่เป็นของตัวเองขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวิดีโอนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการจบปริญญาโทนะฮะก็ถ้าทุกคนช่วยกันแชร์ครูชาญก็จะได้จบอย่างปังปุริเยมากขึ้นนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ครูชาญก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ